นะครับหัวสว่านนะครับเจาะดินนะครับใส่กับรถ 5.8 ตันนะครับผมมาสู่ PC 58 UU-3 นะครับจะส่งให้ลูกค้าจังหวัดน่านนะครับก็คือลูกค้าพร้อมซื้อกับหัวสว่านเจาะดินด้วยนะครับอันนี้คือเราก็จะทำคลิปเพื่อให้ลูกค้ารู้วิธีในการใช้งานวิธีในการติดตั้ง ในการสังเกตดูสายนะครับเราจะมีเทปบรรทายเนี่ยแตกต่างหลากสีนะครับมีสีเขียวกับสีแดงนะครับสีเขียวก็ขึ้นตามเขียวเลย นะครับส่วนแดงก็คือตามแดง นะครับและตอนนี้มันจะมีระบบนะครับระบบก๊อก ทั้งสองข้างนะครับอยู่ในทิศทางนี้นะครับก๊อกสองข้างตำแหน่งนี้จะเป็นก๊อกรูปแบบ3ทางนะครับ รูปแบบ3ทางตัวนี้ก็คือตำแหน่งนี้คือจะเป็นตำแหน่งควบคุมบุ้งกีตอนนี้คือเราต้องสับลงนะครับ สับก๊อกลงสับก๊อกลงแล้วให้อยู่ในตำแหน่งมอเตอร์นะครับตำแหน่งมอเตอร์หัวสว่านเจาะดินอยู่ตำแหน่งนี้ นะครับ ข้อต่อนะครับพวกสลักพวกนี้ก็คือเข้าในตำแหน่งนี้เลยนะครับถอดสลักบุ้งกีนี่ออกนะครับถอดบุ้งกีออกมาใส่สลักนี้แทน แล้วก็ส่วนดอกนะครับดอกระหว่างหัวมอเตอร์จะมีรอยต่อเป็นยอยนะครับยอยขันเนี่ยจะมีน็อต ล็อกชุดนี้ชุดหนึ่งจะเป็นปลอกสวม แบงค์ลองดู อันนี้นะครับหมุน ครับหมุนซ้าย หมุนขวา วิธีในการหมุนนะครับควบคุมแทนกระบอกไฮดรอลิกตัวบุ้งกีแทนนะครับคือควบคุมโดยมือ control โอเคหมุนอีกทางหนึ่ง นะครับควบคุมอยู่2ตำแหน่งนะครับ โยกขวาโยกซ้ายนะครับในตำแหน่ง control ด้านขวา รายละเอียดก็ประมาณนี้นะครับ